เนี่ยทุกคนเด็กขี้อิจฉา เด็กเด็กขี้หวง แท้งไม่ใช่ของม่อนคนเดียวรู้เปล่า พี่ก้อยให้น้องๆอยู่ด้วย แล้วทำไมม่อนถึงหวงอ่ะ เอาไว้คนเดียวได้ยังไง ฮะ พูดเนี่ยเข้าใจไหม จะหวงมันของตัวเองไม่ได้ เออ ดูทำหน้าดูหน้า หวงใครเดินไปตรงแท้งเดินไปตรงที่ของตัวเองกัดเขา ไล่เขา สวัดหางสวัดหาง ไม่พอใจ ว่าได้ไหมฮะไหนดูหน้าดิ ไม่ได้ขี้เหร่นะเราน่ะ อืม ทำไมนิสัยไม่ดีเรา ฮะ ไดมอนด์ ผมชื่อไดมอนด์ครับ แท้งในบ้านนี้เป็นของผมหลังบ้านครึ่งหนึ่งเป็นของผมครับ ผมขอซื้อที่ดินไว้ทั้งหมดสิบตารางวาของผมคนเดียว แล้วดูดิ เออ ตัวเนี่ยไม่ได้แบบผอมนะ อยากกินอะไรก็ได้กิน ฮะ ไม่ได้ว่าแรงก็แค่พูดด้วย เออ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 ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าไม่ร้องไห้นะ มันไม่ร้องไห้นะ อืมฮะ เออ จ้า ว่าไม่ได้เลย ว่าไดมอนด์ไม่ได้เลย เราลูก ไดมอนด์ครับครับหรือเปล่า ไดมอนด์ครับครับ <laughs> แม่ไดมอนด์ว่าก้อย ใช่ไดมอนด์ว่าพี่ก้อย ไม่ห่วงนะแบ่งน้องอยู่บ้างนะลูกนะ ขอบคุณมากครับเข้าใจไหม มันเข้าใจพี่ก้อยพูดหรือเปล่า อันนี้เป็นแมวไม่ใช่ขาวแต่เป็นแมวสีเหมือนรองเท้าผ้าใบที่ตากแห้งแล้วก็แบบ เปียกอยู่แล้วก็แบบ เหลืองเหลือง ไม่ได้หล่อเท่าไหร่หรอก เออแบ่งให้น้องอยู่บ้างบ้านมันหลังเล็กอ่ะเข้าใจไหม ให้พี่ก้อยมีตังค์ซื้อบ้านใหม่ให้สิ ใหญ่ๆจะซื้อให้คนละหลังเลยอยู่กันสักร้อยตารางวานี่บ้านมันหลังเล็กอะลูกแบ่งกันอยู่นะรู้เปล่า อ่ามันเข้าใจใช่ไหม ฮะ เข้าใจค่ะ มันเข้าใจใช่ไหม อุ๊ อุ๊ เข้าใจป่ะมัน เข้าใจไหมลูก ดู ความเข้าใจ ตูดก็ดำ